พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศซื้อขายงัวควายอยู่ตลาดสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นตลาดชุมชนในอำเภอบรบือมหาสารคามครับเป็นตลาดบ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าพอมีงัวมีควายซื้อได้เลือกซื้อครับพี่น้อง เปิดทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์นะครับแต่ว่ามื้อนี้ เวียดนามเข้าหลายพี่น้อง ก็เลยสงสัยถามเวียดนามมาเป็นหยังคือได้เข้าตลาดน้อยเพิ่นว่า ตลาดใหญ่หาบ่พอพี่น้องหาความต้องการบ่พอพี่น้องนี่เวียดนามนี่เวียดนามมาซื้อพี่น้องนี่ อ่ะ เวียดนามก็เข้าได้ครับตลาดน้อยๆตัวนี้ต้องบุกตลาดน้อยครับเพราะว่าตลาดใหญ่คู่แข่งหลายแล้วก็ของบ่บ่เต็มรถ ตัวนี้ซื้อไปในราคา สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับทีมงานเวียดนามอ้าวบาทที่นี่นางเลยว่าได้ขึ้นง่ายๆแล้วบาทที่นี่ เอา อ่ะนี่ครับนายห่างเวียดครับ เพราะอะไรเท่าไหร่ก็สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทอ่ะนี่นายห้างเวียดนามครับ ครับตลาดใหญ่เพิ่นว่ามันคู่แข่งหลายแล้วก็ของบ่พอครับ ก็เลยต้องบุกตลาดน้อยครับพี่น้องนี่ หลายๆคนนะครับเข้าตลาด อันนี้หนาไม้พี่น้องเพิ่งเคยเห็นเพิ่นนะครับเพราะว่าปกติสิเป็นอีกเจ้าหนึ่งเข้ามา โอ้นี่เบิ้งผู้เบิ้งผู้อ้วนผู้ล่อครับพี่น้อง รอดีนะพ่อ ถ่ายหนาวะ ขา
มันขายมันเท่ามันราคามันรวมรวมหมดเลย
เต้โอ
หมื่นแปด้พันครับ
เนี่ย เท่าไหร่ก็
หมื่นแปดครับ
ขายกันแล้วเต้
กินกาแฟกันแล้วครับผม
โอ้กินกาแฟกันเรียบร้อยแล้ว
ผมต้องมายืนฝ่อยผมนะ
ขายกันแล้วเต้
เอาละครับ
ขายกันเรียบร้อยครับ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับ <laughs> เออหมู่บ้านเราสิบ่ลงสองดิหมู่บ้านเนี่ยเนี่ย
เขาสมมันถามผมก็บ่รู้สองเด้
แมนหมื่นแปดขายกันเรียบร้อย
หน่อยเลย
โอ้นี่เนาะ ตรงนี้มันเนื้อ
คือเนี่ยมันอย่างเดียวครับ
แต่เนื้อมันหลายลอย
นี่เนี่ยก้อนมันเนี่ย
หลาย เนื้อก่อนไงดิถ่ายมันเนาะ หมูตอนพี่น้องหมื่นแปดพันนะครับพี่น้อง
พ่อหัวหน้าอย่าพ่ออย่าพ่อ
อ๋อ เพื่อเพิ่นได้ราคาอยู่ครับพี่น้องน่าจะเกิน เกินกำลังบ่ต้องขายกันพี่น้องนะ อ่ะ เหมือนเจ้านี่ละ ประมาณเก่านี่แหละพี่น้องรักเก่าเนี่ยกำลังเพิ่นกำลังคุยกันพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นคุยกันก่อนครับนี่ บรรยากาศการซื้อการขายครับ อ่าท่านี่ก็กำลังต่อสายเนื้อสายขุนครับพี่น้องส่วนมากก็เป็นร้อยเนื้อครับพี่น้องร้อยเนื้องัวงามควายงามตอนนี้มันอึดแล้วครับพี่น้องหายากราคาก็ไปไกลแล้วครับ ของไผละพ่อนี่ขาวๆเนี่ย ขายกันไปเนี่ย เต้ของผู้ใดล่ะ ของพ่อเต้ <laughs> อดีพ่อขายไป
ถามเคยจูค่อยคน
เต้โตเท่าใดล่ะ
โลละสิบห้าครับ
หมื่นห้า ตัวละหมื่นห้าเนาะ เต้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวละหมื่นห้าเอาตัวผูขาวได้พี่น้อง โอ้ตัวละหมื่นห้าได้ครับ นี่ อ่ะนี่ครับ เป็นงัวผูสายขุนสายเนื้อ สองตัวตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ บ่ได้ขาย นี่กำลังต่อกันพี่น้อง เพิ่นอยากได้ตัวละสิบห้าเอาต่อเอาครับผม แต่ว่าคมนี้กำลังต่อนะพี่น้องกำลังต่อรองราคากันให้เพิ่นซื้อขายกันก่อน โอ้ตัวแดงๆขายแล้วตีครับ
ครับครับครับ
ขายกี่บาทแล้วนี่ครับ อ๋อหมื่นสองพันห้าร้อยอ่ะขายเรียบร้อยครับผู้น้อยครับ ผู้น้อยหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะพี่น้องนี่ผู้น้อยหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ขายกันเรียบร้อยครับผมอันนี้คือราคาขายจริงๆนะครับ อ่าตัวหมื่นห้ากำลังต่อรองราคา เอาเบิ่งราคางัวผู้ใหญ่ครับบัดนี้มาหันผู้น้อยมาเจอผู้ใหญ่ <laughs> อ่าพี่น้อง กำลังนับเงินกันอยู่ ของไผเนาะรอๆเนี่ย
ของผมครับ
เต้หมานเราตีขึ้นได้นับเงินกัน
ท่านเอาครับ
เต้
เพิ่นเอามาให้หกพันห้าซื้อหกพันเก้าหก
อ๋อ ตัวไหนล่ะ
เก้าหก ก็ผมเอาหกพันห้า
โอ้สองหมื่นหกพันห้าตัวใหญ่ๆเนี่ย เอาไปอยากได้เป็นหูมันอาจจะสอยยังไงนะพี่น้องเอาตีเป็นเนื้อ
นี่นะเขาก็
อยากเอาไปคุ้ม ฝูงก็ได้เอาได้ราคากันไป
ว่าหลุดหกว่าหลุดหกขา
สองหมื่นหกพันห้าเราสิเอานะ <laughs> เดี๋ยวสองหมื่นหกพันห้าร้อย
ครับผม
เอาเอาว่าหลายเดี๋ยวพี่น้องเป็นราคาแบบแบ่งปันกันไปเลี้ยงอีหลีดีครับตัวนี้ เบิ่งสองหมื่นหกพันห้าร้อยเอาไปคุ้มฝูงได้เด้อครับมันมันยืดงามงาม
บ่แล้วดอก
สูงประมาณร้อยสี่สิบ
แล้วแล้วจังไหนถ้าคุกอาหารยากตัว
บวกบวกครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ตัวไหน
ขายไปนี่ขายไป
ตัวครับเนี่ย
เต้
ญาติกันเยอะเนี่ยญาติกันเยอะ
เอาเอาญาติกันอยู่เนี่ย
ห่างไงเนี่ยครับ
ห่างไง เพื่อนให้เท่าไหร่เพื่อนให้สองหมื่นหก
สองหมื่นหกผมเอาห้าร้อยครับ
ขาดอยู่ห้าร้อย <laughs> ขาดกันมาหลายเดียวเนาะ
เงิน
<laughs> พ่อให้ก็ให้กันโลด อ่ะพี่น้องนายห่าง
ให้กันเลยเด้
เพื่อนให้สองหมื่นหก เพื่อนให้สองหมื่นหก
เว้ากันเล่นยังไงเขาโอ้ย
<laughs> เอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ให้ขายถ้าตัวเนี้ยแม่ เดี๋ยวหกพันห้า
เสี่ยวหกพันห้า
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรกัน
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามหนึ่งหก
สามหนึ่งหก
สามเก้าสี่ห้า
สามเก้าสี่ห้าเนาะ
ครับผมหอยเทพครับ
อ้อยเทพบรบือครับพี่น้อง เพิ่นเสี่ยวสองหมื่นหกพันห้าร้อย
ครับผม
ขาดกันอยู่ห้าร้อย
ครับผม
เพิ่นเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> เพิ่นให้สองหมื่นหกครับ อ้าว กำลังมุ่งกันไหมล่ะเอ้ยกำลังมุ่งกัน มันเป็นราคาเนื้อนะครับพี่น้องเป็นราคาเนื้อมันหนาสื่อหนานั่นเลยคุ้นก็ได้ ส่วนมากเป็นงัวผูนะพี่น้องอันนี้กับซาโลเล่กำลังต่อรองราคากัน โอ้ซาโลเล่อ้วนรอผมตัวนี้ ของไผ่แล้วครับเนี่ย เต้ จะบาทนั่นสิ สิบห้าร้อยสิบห้าพัน หมื่นห้าโอ้เนื้อมันหลายเลยตัวนี้ไหม เนี่ยซาโลเล่เนี่ยเนื้อดี ครับพี่น้อง โอ้มันเป็นพอพันธุ์ไหนดิ อ่ะหมื่นห้าได้พี่น้องหมื่นห้าอ่ะนายห่าง เออเพิ่นให้หมื่นสี่เหรอพี่น้องเอาให้เพิ่นต่อกันก็น่าจะได้กันแล้วพี่น้องมันหลุดกันบ่หลาย ครับเอาเบิ่งราคา เอายามมาทางนี้ มาเบิ่งราคาแม่ลูกกันนะ พอสุดเด็ดตัวใดมาครับเด็ดตัวดีบ้านติ อ่าซื้อตัวใด
นั่นล่ะตัวดีว่าเล่นจะเล่นเจ็ด
เอาเนี่ยวนๆอยู่เนี่ย <laughs> มันเป็นแม่ลูกบ่
แมน
ได้ลูกมัน
ลูกมันค้าท้องอยู่ตัวพีกำนุ่มเขาขายแล้วนั่นตัวลูกแรกมันน่ะ
โอ้ตัวดำกับลูกแรกมัน
ฮะ
โอ้โอ้จังสิมันจักบาทละนี่คือเป็น
คู่นี้ยีบเก้า
สองตัวเนี่ยสองหมื่นเก้า
แมน
ตัวดำนะครับพี่น้องตัวดำสองตัว
เออสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าก็ถือตัวละหมื่นสี่กับหมื่นห้า <laughs> บ้า ตัวละหมื่นสี่หมื่นห้าพี่น้องเอา
ครับเนาะ
ตึกตึกตึกครับ เบิ่งงวดตัวละหมื่นห้าตัวแม่ได้พี่น้องเป็นแม่แยกลูก
ตัวนี้ท้องสามท้องเดือนหนึ่งแล้วนี่
ฮะ ท้องเดือนหนึ่ง อ่ะหมื่นสี่กับหมื่นห้าเป็นสองหมื่นเก้านะพ่อเนาะ
แมน
ต่อได้อีกบ่
ได้
ได้อีก <laughs> ขายลูกได้ขายลูกได้กำไรแล้วแม่ขายทีมกันเลยดอก <laughs> ได้ตัวใดบ่ได้ตัวดีมากตัวใดนี่
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์เอาซื้อเอาพี่น้องเพื่อได้มาน้ำกัน ฝากเบอร์โทรนะพ่อ
หมัน ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
หกสี่แปดสี่
หกสี่แปดสี่อ่ะ
ร้อยโลส่งฟรี
ร้อยโลส่งฟรีอีกต่างหาก <laughs> อ๋อสุดยอดเลยอ่ะพี่น้องบักชาโลเล่หมื่นห้าเมื่อกี้ขายกันเรียบร้อยพี่น้องจูงกำลังจูงขึ้นรถนะครับพี่น้องขายกันเรียบร้อยแล้ว ครับ สมัยมันเป็นร้อยเนื้อพี่น้องร้อยเนื้อเนี่ยมันจะตีราคาเนื้อแล้วก็มันก็ซื้อง่ายขายของมันมันถือไหมครับพี่น้องร้อยเนื้อมันถือแห้ง ครับ แม่ลูก บ่เห็นนะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเห็นโคมแม่ลูกขาวๆอยู่นี่โคมหนึ่งไปทางไหนล่ะ อู้บ่แม่นเพิ่นขายกันแล้วบ่ สงสัยขายกันแล้ว โอ้มื้อนี้งัวน้อยอีหลีครับพี่น้อง งัวบ่มีมันไปใส่เบิดว่ามื้อนี้ เนาะ งัวขาด งัวงัวหายเลยพี่น้องงัวร้อยเลี้ยงก็บ่ค่อยมี แม่ลูกโคมงามๆอ่ะเห็นโคมนี่ละ เห็นโคมเดียวแต่ว่าก็เป็นแม่ลูกผู้ ของผู้ใดน้อครับตัวนี้ เป็นแม่ลูกผู้ให้ตักแต่ ไอ้ติ๊กบ่ อ๋อของติ๊กเป็นหน่อยขอนแก่นเป็นแม่ลูกผู้ครับพี่น้อง อ่ะรับตามเหม่งๆอยู่ เท่าใดแล้วจังสิ
ห้องไว้สามหกห้าร้อยครับ
สามหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเนาะ อ่ะ
ลูกแรกครับ
แม่ลูกแรกสดดี
ครับผม
ลูกผู้ได้ครับพี่น้องสามหมื่นหกพันห้าร้อย ก็เฉลี่ยแล้วก็ตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับผม
ครับสามหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ได้มาคมเดียว
ครับหุ่นเดี๋ยวหน่อยอยู่น้ำพุ่นครับ
โอ้น้อยๆหมายถึงว่าแยกลูกเบิดแล้วติ
บ่แม่นครับอยู่หุ่นแม่นเบิดครับพุ่น
แม่นเบิดติตัวน้อยๆแม่นบ่
แม่นครับตัวน้อย
เป็นแม่ลูกป่ะ
แม่แม่ลูกก็มีครับ
โอ้มันเป็นแม่ลูกตัวนั้นแยกลูกบ่
แยกคือกันครับ
บักผูกร้อยๆครับแม่นบ่
ตัวผู้
เออนั่นน่ะเห็นแต่เออเห็นแต่ข้อ
ตัว ตัวนั้นตัวนั้นเขาตัวนั้นเขาซื้อแล้วครับ
โอ้เจ้าบาทแล้วตัวนั้น
เขาซื้อหมื่นกว่าบาทครับ
อืมเอา
เหลือเมื่อแล้วครับน้ำพอน้ำผู้เฒ่าแล้วครับ
เต้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาพ่อเพิ่นเนาะ
ครับผม
ครับเอาฝากเบอร์โทรก็ได้เอา
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสามแปด
หกสามแปด
สองเก้าสามหนึ่งครับ
สองเก้าสามหนึ่งเนาะ
ครับผม
อ่ะหอยติ๊กเปื่อยน้อยจังหวัดขอนแก่นครับ นี่งัวงัวไปใส่เบิดกันพี่น้องงัวงัวน้อยหน่อย ครับปกติมันจะหลายกว่านี้นะครับงัว นี่ก็เบาเบาบางแล้ว <laughs> ของไผ่นี่ เต้เอาสายขุนสายผูตัวผูครับพี่น้องเอาไปผูไปขุนก็ได้ไปผู ใหญ่ไว้ก็ได้ขายเร็วเจ้าบาทแล้วครับตัวนี้
หมื่นห้าพันห้าร้อย
หมื่นห้าพันห้าร้อยอ่ะหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท เป็นตัวผู้สายขุนพี่น้องเอา เป็นราคาต่อรองเนาะ
ครับ
ได้มากตัว
แต่มาซีครับ
สี่เหลือตัวหนึ่ง
เหลือสุดตัวเราไม่ได้ขายตัวครับ
เหลือสุกตัวเลย เอามูนี่เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้หมื่นสองพันห้าร้อยครับ
หมื่นสามห้าร้อยอ่ะตัวนี้หมื่นสามพันห้าร้อยครับพี่น้อง อ่ะตัวผู้คือกัน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยตัวตัวแม่สาวอ่ะ
ตัวแม่กับหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
เอาตัวแม่คือถือใช่ อ่ะตัวแม่คือถือก็ตัวผู้
ครับ
โอ้เขานิยมตัวผู้เนาะ
ครับผม
อ๋อเบิ่งตัวแม่ตัวผู้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยตัวแม่กับหมื่นสามพันห้าร้อย ต่อได้อีกบ่
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีก <laughs> เอาฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เก้าเจ็ดสามหนึ่ง
เก้าเจ็ดสามหนึ่ง
ครับหอยต้นวาปีครับ
หอยต้นว่าปีปทุมมหาสารคามขอบคุณครับผมอ่ะพี่น้องนี่บรรยากาศการตัวนี้หมื่นห้าพันห้าร้อยครับพี่น้อง หมื่นห้าพันห้าร้อย เอามาเบิ่งราคาแบบถือๆเบาๆครับพี่น้อง สำหรับคนที่อ่ะรุ่นมินิรุ่นมินิเอางัวไทยดีกว่า นี่ เป็นแม่ลูกงัวไทยครับพี่น้องของหอยติ๊กอ่ะ
นะครับนี่ครับ
นี่ เท่าไรแม่ลูกลูกแม่เนี่ย
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าพัน
ครับผม
อ่ะหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ลูกลูกตัวน้อยนะครับพี่น้องลูกตัวน้อย
ตัวแม่ครับลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ อ่ะตัวนี้นะครับ นี่นี่หมื่นห้าพันนะครับเป็นแม่ลูก ลูกแม่อ่าลูกแม่เป็นตาหักโคมได้อีก มูนี่น้อยแม่นเบิร์ดเลยติ เนี่ย
ตัวนี้ครับแม่ครับ
ตัวนี้บาทนี่
ตัวนี้เปิดไว้ แปดพันครับ
แปดพันนะสาวน้อยแปดพัน
ครับผม
อ่าสาวน้อยแปดพันบาทนี่ล่ะตัวผู้อ่ะ
คู่นี้ หมื่นหนึ่งครับ
คู่คู่ผู้
คู่นี้ว่าห้องหมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่ง
ครับผม
เป็นตัวผู้กับตัวแม่ปะ
ครับผม
ตัวผู้กับตัวแม่หมื่นหนึ่งครับพี่น้องนี่ตัวผู้อันนี้ตัวแม่ เอาหมื่นเดียวพ่อ ครับ นี่นี่ตัวแม่นะครับพี่น้องนี่ตัวแม่ ตัวผู้หมื่นเดียวสองตัว
สองตัว
อันงามๆของผู้ใดนะ
อันนี้ของผมด้วยนะครับ
นี่ก็แม่นติ <laughs> โอ้นี่ก็แม่นสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับป้ามาให้ลูกเก่งเลยตัวนี้ลูกแม่ห้อม
ครับสวัสดีครับ แม่ว่าลูกแรกซ้ำไหม
โอ้แดงแสบตาเลย
เรื่องลูกก็ต้องห่วง
ป้ามันให้ลูกงามแต่มันบ่จำเป็นต้องเครื่องบดเนาะ
แม่
โอ้ อ่างคนว่าเครื่องอมเครื่องหยัง
แม่ผู้ให้ซ้ำคนละ
แม่ผู้ให้ <laughs> ให้ลูกผู้งามครับพี่น้องเจ้าบาทละเนี่ย
เศร้าหาครับ
สองหมื่นห้า
ครับผม
โอ้มันพอซื้อตายมานะพี่น้อง มันก็ถือตัวละหมื่นสองพันห้าร้อยต่อได้อีก
ครับต่อได้อีก
สองหมื่นห้า
ครับผม
อ่ะแม่ลูกสองหมื่นห้าเบิ้งลูกครับพี่น้องลูกกับแม่
ห้องเช่าเจ็ด
โอ้พี่น้องมึง แม่สูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบอยู่
ร้อยสี่สิบบวกลบได้ครับพี่น้องเอา
ที่ว่าสามหมื่นกว่าฉันตัว
สองหมื่นห้าต่อได้อีก
ครับผม
เอา ฝากเบอร์โทร
คุณครับผมหนึ่ง
เอาคนหนึ่งอีก <laughs> แม่นเบิดตัวอยู่นี่
แม่นแม่น
โอ้อันนี้งามเลยอันนี้แม่หัวโล้น
ครับลูกว่ากับหัวหล่นแล้ว
อ๋อมาแต่ใส่ตัวนั้นลูกสาวตัวใหญ่ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าบวก ราคาครับตัวนี้
นี่เปิดไว้สามสิบสามครับต่อได้
สามหมื่นสามต่อได้อีก
ครับผม
เอาสามหมื่นสามต่อได้ได้พี่น้อง คมใหญ่ๆยังเสียสามหมื่นสาม
ครับผม
ถือตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะเอาเบอร์โทรอีกรอบนะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสามแปด
หกสามแปด
สองเก้าสามหนึ่งครับ
สองเก้าสามหนึ่งเนาะครับไอติ๊กไปหน่อยขอนแก่นครับพี่น้องนี่ควายงามกับมีเด้อครับพี่น้อง เอายางมาเรื่อยๆมาเจอที่เด็ดครับพี่น้องเป็นควายงาม มาแต่ไสครับนี่พ่อ
จากว่าไงครับ
บ่อใหญ่บ่อใหญ่กับบ่อน้อยนี่อันใดใหญ่กว่ากันบ่
บ่หน่อยไง
บ่อน้อย
บ่มันบ่ใหญ่
มันบ่ใหญ่เด้
บ่ใหญ่
อันหนึ่งบ่อน้อย อันนี้ลูกไผพ่อ
ว่าลูกบิ๊กมีนมันครับ
บิ๊กมีน จักเดือนจักปีล่ะ
ขวบหนึ่งครับ
ขวบหนึ่งโอ้พี่น้องเบิ่งทายาทบิ๊กมีน ตัวนี้มีใบป่ะวะ
บ่ได้เอาไปมา
บ่ได้เอาใบมาเนาะ
เพิ่นเอาแม่ผมเอาลูกมา
อ๋อเพิ่นเอาแม่ แม่มันสิบ่สูงคักเด้
สูงอยู่ครับร้อยสี่
ร้อยสี่สิบห้าอันนี้ลูกบิ๊กมีนอายุหนึ่งปี สูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบบวกลบเนาะ ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่ โอ้แต่ว่ามันรอได้อพี่น้องแต่ว่ามันรอเด้อครับพี่น้องสามหมื่นสี่ทายาทบิ๊กมีน สำหรับคนที่อยากได้ เอาไปคุ้มฝูงครับพี่น้องทายาทบิ๊กมีน แข้งขาดีครับพี่น้อง ท้ายเต็มดีเนาะ
ใช่เต็มดี
โอ้มาตาบ้านมาตาบอระเบือเลยติ เนี่ย เอาสามหมื่นสี่ครับสำหรับคนที่อยากได้เอาไปคุ้มฝูงครับพี่น้อง โอ้รอรอรอ รอเจ้าของก็รอใครก็งามดี อ่ะหางก็ เลยหัวเข่าดีครับพี่น้อง หน้าเขาก็งาม สามหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องเป็นทายาทบิ๊กมีน อ่ะไทยพี่น้องเบิ้งคักครับพี่น้อง อ่ะ ใครอยากเล่นควายงามพี่น้องนี่ ผมว่าพ่อสื่อพ่อตองเพิ่นอยู่แข้งขาดี ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
หกศูนย์สอง
หกศูนย์สอง
สามสองสี่แปด
สามสองสี่แปดเนาะพ่อยังครับ
หมอน้องครับ
หมอน้องเนาะ อยู่บ้านบ่ใหญ่แต่ว่ากับบ่ได้น้อยเด้อ
ครับ
<laughs> บ่ใหญ่นี่ว่ามันน้อยๆเด้อบ้านบ่ใหญ่นี่หลายหมู่อีหลีเด้เข้าไปจนหลงเด้อพี่น้องบ้านบ่ใหญ่นี่ <laughs> ว่ามันมีหลายหมู่ครับ อ่าขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับ เอายางเลาะมาโซนนี่เห็นเห็นง่วงงามพี่น้อง โอ้สูงยาว ตัวใหญ่เลยพี่น้องสำหรับคนที่อยากได้ง่วงงามพี่น้องเอาเห็นตัวหนึ่ง เป็นแม่สาวหรือแม่ท้องนี่ เอาแม่ท้องพร้อมโอ้ ท้องแรกบ่ จักเดือนแล้ว
ห้าเดือนครับ
ท้องแรกห้าเดือน ท้องพ่อได้แล้วเนี่ย
ท้องเรดบู
ฮะ
เรดบู
เรดบู ห้าเดือนแม่เป็นลูกซีวาย
ใบหลอดมีเหมือน
ใบหลอดมีครบบ่ ครบเบิดเลย สูงร้อยห้าสิบเลยเนาะ โอ้จักบาทแล้วนี่
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องใครอยากได้งัวงามพี่น้องงัวงามทองเด้อครับพี่น้อง โอ้อ่างอ่างพี่น้องมึง สี่หมื่นเจ็ด ใหญ่ๆตันๆเลยครับพี่น้อง งามงามพี่น้อง ต่อได้เนาะ อ่ะสี่หมื่นเจ็ดพันบาททองห้าเดือน กับเรดบู เป็นลูกซีวายศูนย์เก้าหกกับพี่น้อง พ่อพันธุ์ในตำนาน ครับพี่น้องนี่ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับตัวนี้งามดีก็ยืนงามดีเลย ฝากเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์แปดแปด ศูนย์ห้าสาม หนึ่งสามเก้าเจ็ดเนาะอ่ะพี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับตัวนี้ ครับราคาหนาซื้อหนาต่อครับ สำหรับคนได้ตัวไหนมา
ได้สองแม่ครับ
เต้อ๋อหอยมารวยครับพี่น้องอันนี้แม่สาวหรือแม่ท้อง
แม่ท้องครับสาวท้องแรก
อันนี้ก็ท้องแรกคือกันเอาพี่น้องเอาชิปชุดนี้มาเบิงราคางัวงามทองหัวโลนด้วยกัน
ครับ
ร้อยห้าสิบกว่าหมดแล้วนี่
หาสิบเจ็ดครับประกันร้อยหาสิบห้า
ห้าสิบเจ็ด ทองยักเดือนตัวนี้
ท้องสี่เดือนครับ
สี่เดือนราคา
สามหมื่นเจ็ดพันบาท
อันนี้หลักสามพี่น้องอันนี้ยังถือกับสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ครับ
แม่สาวแม่สาวทองแรกบ่
แมนครับท้องกับเคฟสามหนึ่ง
ทอง ทองพอ
สี่เดือน
เค เอฟ สามหนึ่งสี่เดือน
ครับ
สามหมื่นเจ็ด
ครับ
ตัวตัวนี้ทองบ่นี่
ตัวนี้ก็ท้องหกเดือนครับ
ตัวนี้ก็ทองหกเดือน เอาพี่น้อง สื่อสองได้สี่ อันนี้ก็เป็นแม่สาวทองแรกคือกัน
สาวท้องแรกท้องหกเดือนท้องครับอ่า
ท้องหกเดือน
โคลาแดงครับลูกของซีไว้ศูนย์เก้าหก
ทองกับโคลาแดงโคลาแดงเนี่ยเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกเนาะ
ครับ
หกเดือนตัวนี้หกเดือนเนาะ
สูงร้อย สูงร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ
สูงร้อยสี่สิบราคาเท่าไหร่ตัวนี้
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
อันนี้สองหมื่นในนี่แห้งทึกสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับอันนี้เป็นราคางัวทองครับพี่น้องชุดนี้เป็นราคางัวทองให้พี่น้องเบิ้งสองหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ดตัวตัวผูกยี่หุ่นสี่หมื่นเจ็ดอ่านี่ตะลักเจ็ดครับพี่น้องสามตัวนี้
ครับ
เหมายกสามก็ได้ครับพี่น้อง อ่ะฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
ศูนย์สี่เก้าห้า
ศูนย์สี่เก้าห้าเนาะ
ครับ
อ่ะมารวยฟาร์มพี่น้องขอบคุณครับผมอ่ะนี่ครับบรรยากาศการซื้อการขายกำลังต่อรองราคาครับตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครับเป็นกำลังต่อกันครับ มูนี่งัวเขาน้อยหน่อยพี่น้องงัวเขาน้อยนี้แล้วก็ อ่ะ ขายไก่สิเบิดกันแหละพี่น้องขายไก่สิเบิดแล้วครับถือว่าซื้อง่ายขายคล่องครับพี่น้องเพราะว่ามันซื้อในราคาเป็นราคาเนื้อครับไปซื้อช่วงนี้ก็ ไปต่อยอดได้ครับพี่น้องไปซื้อช่วงนี้เพราะว่าเขาซื้อในราคาเนื้อไหมครับ ซื้อในราคาเนื้อมันก็ใหญ่ขึ้นมันก็อ้วนขึ้นก็เป็นราคาหนึ่งครับของแม่แพ้ลูกเขาก็ได้อีกราคาหนึ่งครับผม ครับ อ่ะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเอามาเบิ่งงัวทองอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องสำหรับคนที่หางัวทองเอาไปกินน้อง ทองทองกี่เดือนแล้วพ่อ
เดี๋ยวคือวันที่ สิบเจ็ดสิลูก
สีคลอดเนี่ย
ครับ
สิบเจ็ดพฤศจิกาเนี่ย
ที่ฮอดนี่ละ
สีคลอดเนี่ย
เออคนรถอยู่หัน
โอ้ยมันเหลือ
สิบเจ็ดสิบแปด
บ่พ่อสิบหมื่นตัวนี้
บอก
ครับพี่น้องเอาเหลือเหลืออีกสี่ห้าหมื่นตัวนี้
ตอนนี้
โอ้ทองเก้าเดือนแล้วพี่น้อง
ลูกขายไปลูกขายไปว่าหันลูกลูกใหญ่มัน
ลูกมันใหญ่ขายไปแล้วจ้าบาทครับแม่มันมานี่
แม่มันจะเอาสิบสี่ห้าร้อย
สิบสี่ห้าร้อยนี่งัวงัวทองได้อพี่น้องงัวทองแก่เพราะว่างัวทองแก่สิคลอดนี่ละเดือนนี้ละ
ลูกมันตัวผู้ขายไป
ลูกมันตัวผู้ขายแล้ว
ขายสิบเจ็ดห้าร้อย
ขายสิบเจ็ดห้าร้อยเหลือแม่สิบสี่ห้าร้อยทอง
สี่ห้าร้อย
เก้าเดือนแล้ว สิคลอดแล้ว
ที่สิบเจ็ดสิฮอดสิฮอด
มันมีใบติพอก็รู้
เพราะว่าอย่างที่มีใบตัวเพราะอย่างที่อันเอาเขาทับพันหนึ่งอยู่
โอ้มันมีใบ อ๋อมีใบมีหลอดพร้อม
พอมีหลอดได้พอทับตัวได้
ทับโตเนาะ
เออแต่ว่าเออเขียนไว้แล้ว
อ๋อ เขียนเขียนไว้อยู่เขียนวันคลอดอยู่เนาะ
ตัวทับตัวพันหนึ่ง
อ๋อหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้องใครอยากได้งัวทองได้กินน้องพร้อมอ่ะ
วันที่สิบเจ็ดที่ออก
สิบเจ็ดสีออกเด้อครับอ่าสูงประมาณร้อยสามสิบบวกบวกครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท ฝากเบอร์โทรได้พ่อ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
สี่ศูนย์สามเจ็ด
สี่ศูนย์สามเจ็ดนะพ่อเนาะ
เออพอเล่
พ่อเล่บ้านไหนพ่อ
อำเภอเปียหน่อย
เปื่อยหน่อยโอ้ทางเดียวกันตัวนี้
บ้านน้องมองอำเภอเปียหน่อย
อ๋อบ้านวังม่วงใกล้ๆกันเอาใกล้ๆก็พ่อซักปะ
ที่ว่าวิวาทเดียวกันก็
บ้านเดียวกันก็พ่อซักเนาะครับผมอ่าขอบคุณหลายๆครับ